ครับเราจะมาลอง อีเซกิ สี่ สูบ ตัวนี้จะรหัส อี สี่ ดี ดี นะครับ Direct Injection ของแท้ครับมาเขาเรียก Direct Injection นะครับหัวฉีดปากกาแล้วตัวนี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอก เก้าสิบ พอลูกค้าอาจจะมอง เก้าสิบ กว่าก็ได้เพราะว่าถ้าจะบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเครื่องใหม่นะครับอันนี้เขาใช้งานมาแล้วแต่ใช้งานน้อยมากดูความสวยครับดูแต่ละจุดนะครับน็อตเนิร์ด โอ้โหยังทองทองเลยครับไดเลย ตัวนี้รีบเลยนะครับลูกค้าท่านไหนโอ้โหได้ไปนี่ยิ้มเลย ยังจะได้เครื่องใหม่ไปใช้เลยตัวนี้ จะผ่านน้ำไหมทุกตัวอ้าวฟังเสียงเลย คลิปคลิปอย่างนี้ โอ้โห อ่ะลองให้เดินน้ำมันเครื่องขึ้นเลย โอเค น้ำมันเครื่องขึ้นไปนะครับ แจ๋วแจ๋ว สุดยอดเลย โอ้โหดังยังไม่มีเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเร่งให้ฟังก่อน โอ้ โอ้โห สุดยอดครับไม่ดังไม่ไอเดี๋ยวเบาคันเร่งให้อีกหน่อยสโลคันเร่งให้อีกหน่อย ฟังเสียงรอบเดินเบา โอ้โห โอ้โหรีบๆเลยนะครับท่านไหนต้องการใช้รุ่นนี้ อ้าว เดินเบานี่นับรอบได้ ไม่มีไอไม่มีหลวมนะครับอ่ะขอเร่งอีกทีนึง แต่ว่าแต่ควันนี้ไม่มีครับดูไอเสียยังไม่มีควันเลยครับ แล้วไป ตัวนี้ก็ดับนี่นะต่อสวิตช์ดับกดดับนี่เมนวลนี่ กดดับเลยเลยต่อสวิตช์ดับได้เลยสุดยอดครับไปแจ๋ว